มีคนบอกว่าอ๋อเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสัปดาห์นี้ถ้าจะปลิวครับไลฟ์
ไม่น่ารอดไม่น่ารอด
EFM จันทร์ช็อคโลกสุดตรีม
ขอประทานโทษใครส่งหมอฟันเข้ามาเนี่ย
หมอฟัน
ไม่น่าเชื่อครับมาโปรโมทเพลงเอาเถอะนะครับผม
เซาเถอะ
เซาเถอะแปลว่าอะไรนะ
แปลว่าหยุดเถอะ
แล้วมันพ้องกับว่าเศร้าเหมือนว่า sad เศร้าเหอะถ้าเขาไม่รักก็เศร้าเหอะ
ถ้าคนภาคกลางเนี่ยคือเศร้าคือเศร้าโศกเศร้าแต่เศร้าเศร้าคือหยุด
ภาษาอีสานก็หยุดนะเฮ้ยถ้าเขาไม่รักหยุดเถอะวะ
มันก็เหมือนกันแบบคำพ้องเสียง
ถ้าคนอีสานบอกว่าเศร้าเถาะแล้วคนอีสานว่าทำไมไม่ใช้คำว่าเศร้าเถาะล่ะเราอยากให้ผสมกับไทยด้วยเป็นเศร้าเถอะดีกว่า
นี่พ้องเสียงนี่
ปลิวแล้วแค่กูคนเดียวก็พอแล้ว วันนี้วันเกิดคุณอาร์ตมารุตนะอ้าว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you yeah
โควิดเราไม่เป่าโควิดเราไม่เป่า
ผมอยากฟังแบบว่าเพราะๆเลยเดี๋ยวผมประสานให้
Happy birthday to you Yeah Yes baby
Happy birthday DJ โป้งตีน
ครับผม
นี่มึงซื้อมาเหรอ
ใช่เดี๋ยวเขากล้องดูหน่อย
นี่
นี่เป็นไงเป็นรูปแอปเปิลด้วย
ขอบคุณทุกคนนะฮะ
ยังไง
ยินดีด้วยครับพี่อาร์ตครับ
ขอบคุณมากครับผม
อวยพรหน่อยครับอวยพรหน่อย
ไม่น่าเชื่อว่าพี่อาร์ตรอดมาได้ถึงปีนี้ครับ
ไม่ต้องอวยพรดีกว่าฮะรักษาทรงไว้ดีกว่า
เดี๋ยวของขวัญเดี๋ยวเพื่อนจัดให้
เฮ้ย
ไม่มีเป็นรูปธรรม
เหรอ
มีเป็นนามธรรม
ขอเป็นมนุษย์
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวจัดให้งามๆจะเอาให้ตาเหลือกเลย
หลับตาจับก็เจอ
ไม่ต้องห่วง
เรื่องวันเกิดกูก่อน
หยุดเรื่องมัน
เอาเซาเถอะก่อนไม่ได้ใครแต่งพี่รัฐเหมือนเดิมไหมฮะ
เพลงนี้แต่งทั้ง4คนเลยครับ
อ๋อเหรอช่วยกันเลย
แต่ว่าอัลบั้มนี้คือว่าศูนย์ทั้ง4แล้วก็เดินมาชนกันเราเช่าบ้านหลังหนึ่งพี่แล้วก็อยู่ด้วยกันอยู่7วันในบ้านหลังนั้นเราจะสร้างเพลงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยได้เพลงนี้ขึ้นมาเซาเถอะ
เหมือนพี่โอ๊ตพี่พีทเวลาเช่าบ้านอยู่ด้วยกันอ่ะ
ไม่เคยเช่าบ้านด้วยกันผมเช่าห้อง ครับผม
แล้วก็เช่าเป็นชั่วโมง
ผมเช่าเป็นชั่วโมง
แล้วบางทีนะบอกพี่จอดรถจอดรถ400เป็น3 บาทครับ
ใช่บางทีมีต่อครึ่งรอบ
กูก็นั่งรอนานเลย
MV นี่คือเรียบร้อยไหมฮะตอนนี้
ครับผม
ใช่ครับ
ตอนแรกติดต่อพี่โอ๊ตไว้
อันนี้เรื่องจริง
ติดต่อ
เขาติดต่อมาที่โคตรครูอยากให้โคตรครูทำ MV ให้คือไม่ใช่ไม่อยากทำแต่ว่าตอนนั้นเราทำ Club Friend Day อยู่
โอ้
แล้วมันยุ่งแต่อยากทำถ้ามีโอกาสเพลงหน้าผมเห็นคุณ
ไม่โอ๊ต
เหมือนมี
โอ๊ตไม่โอ๊ตไม่ต้องยุ่ง
ขอโทษทีครับ
ซึ่ง TattooColour เวลาทำ MV นะครับก็จะเขาเรียกว่าแชร์ไอเดียกันอยู่แล้วกับทั้งพุ่มกับแล้วก็ตัววงเองซึ่งคนนี้คิดว่าถ้าแชร์กับพุ่มกับเช่นเป็นพี่โอ๊ตปราโมทย์เนี่ยน่าสนุกนะฮะประมาณนี้
แล้ว
เขาไม่รับ
ไม่ใช่ผมไม่รับคือผมก็อยากรับแต่ว่ามันงาน
ไม่ว่าง
ออฟฟิศมันล้นจริงๆใช่ก็ตอนแรกนัดจีบกันก่อน
เราก็รีบเหมือนกัน
ไม่เอางี้ดิถ้ามึงโอ๊ต
อยู่ดีก็ไม่ชอบกู
ตอนแรกก็จะให้ชอบดี
เดี๋ยวมึงรอชั่วโมงสองข้างนอกมึงมีเหลือใช่ไหมเดี๋ยวกูเติมด้วย
มากมาย ข้างในก็มีโอ๊ต
น้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่ากาแฟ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 
กาแฟแล้วมีฟองไหม
ชายเมี่ยงครับ
เริ่มด้วยสายแรก ยังไม่มีใครโทรเข้ามาฮะ
เล่นไปไม่ได้ตัวมาเลยเหรอ
ไม่เขาส่งมาว่าพูดไม่ทันพวกมึงหรอก
มึงนั่งคุยกันก็สนุกแล้วพี่ดิมเหลวเป็นน้ำเลย พี่ดิมหน้าแดงจาด พี่ดิมดูดีดเอาเรื่องครับผม ถ้าตอน3 ทุ่มพี่เหลวเนี่ยแหมพี่รอดแน่6 โมงป่ะครับเนี่ย
บางทีบ่าย 2ก็รอดแล้ว
บ่าย 2เลยฮะ
เพราะน้ำแรกด้วยไง
อาบน้ำครั้งแรกจะเป็นอย่างนี้แหละ
ไม่ต้องหัวเราะเราอ่ะ
อาร์ตไม่ต้องหัวเราะมึงอะ11 โมง
EFM จันทร์ช็อคโลกสุดตรีม